สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card นะคะ ในคำถามที่ว่าสัมภาษณ์งานจะผ่านไหมนะคะ กติกาค่ะมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะ คุณได้ไพ่ Three of Cups Seven of Wands และใบสุดท้ายนะคะเป็น Wheel of Fortune ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ การสัมภาษณ์ของคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ Three of Cups บ่งบอกถึงการเฉลิมฉลอง แต่พอมี Seven of Wands และ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย ลูกตาลมองว่านะคะ อุปสรรคปัญหายังมีอยู่ค่ะ อาจจะมีการสัมภาษณ์รอบที่ 2 และคุณเองยังขาดความพร้อมอยู่นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาบ่งบอกถึงการพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีนะคะ เตรียมคำสัมภาษณ์ให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ศึกษาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ในเรื่องของงานทั้งเรื่องของบริษัท แล้วก็เรื่องของภาษาด้วยนะ ก็เตรียมตัวให้พร้อมไว้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 อาจจะมีสัมภาษณ์รอบ 2 นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ Judgment ค่ะ Ten of Pentacles และใบสุดท้ายเป็น Three of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณจะไปหรือไม่ไปเนี่ย อันเนี้ยขึ้นอยู่กับคุณค่ะ เพราะว่าเขาอะน่าจะเลือกคุณอยู่แล้วนะคะ Ten of Pentacles ขึ้นมานะคะ ตาลมองว่างานนี้อาจจะให้เงินของคุณอะค่อนข้างดีนะคะ แต่ Three of Wands ขึ้นมานะ มันบ่งบอกว่าคุณควรจะโฟกัสไปในระยะไกลค่ะ งานนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในระยะยาวหรือเปล่า หรือว่ามันตรงกับ career path ของคุณหรือเปล่า อันนี้ต้องเช็คให้ดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ คุณได้ไพ่ The Sun นะคะ King of Wands และใบสุดท้ายค่ะเป็น The Moon ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 การสัมภาษณ์งานของคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ The Sun ขึ้นมานะคะ มีความโดดเด่นมากๆเลยค่ะ แต่งานนี้นะคะไม่ได้เป็นงานหมูๆนะ ตัวของ King of Wands ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าการที่คุณรับตำแหน่งนี้นะคะ เป็นตำแหน่งที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างมากค่ะ คุณจะต้องโฟกัสไปที่งาน โฟกัสไปที่เงินค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวของ The Moon ขึ้นมาค่ะ ตาลมองว่างานนี้เนี่ยค่ะ รับภาระหนักนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความเครียดวิตกกังวลสูง แต่ถ้าถามว่าได้งานไหม The Sun ขึ้นมายังไงก็ได้นะคะ ใครเลือกไพ่กองไหนเขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ